สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะครับ คือขาตั้งกล้องของเรานะครับ ขาตั้งกล้องของเรานะครับทำมาจากวัสดุเหลือใช้นะครับ เช่นหลอดนะครับ แล้วก็จะมีไม้เสียบลูกชิ้นข้างในหลอดนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของขาตั้งกล้องด้วยนะครับ เราจะมี ไม้ไอติมด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีหนังยางครับ มีดินน้ำมันครับ ส่วนขาตั้งกล้องของเรานะครับ สามารถรองรับมือถือได้หลาย ๆ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ สาธิตนะครับตอนนี้คือจะเป็นมือถือรุ่นเล็กนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้นะครับ แล้วต้องไปแล้วจะมีรุ่นใหญ่อีกนะครับ และระหว่างการตั้งกล้องไปด้วยนะครับ เราสามารถชาร์จไปด้วยได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วขาตั้งกล้องของเราครับ เป็นขาตั้งกล้องอเนกประสงค์นะครับ เราสามารถวาง พวงกุญแจได้ด้วยนะครับ และขาตั้งกล้องของเรานะครับ นำเสนอขายในราคาที่ไม่แพงนะครับ
จากปกติราคา เก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง สี่สิบเก้า บาทค่ะ สนใจโทรมาเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ครับและสินค้าของเรานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ โดยเราจะใช้หลักการในการกระจายแรงนะครับ โดยใช้คานของเรานะครับสำหรับการนำเสนอไปเท่านี้เราก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Dance.
โทรมา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา present ขาตั้งกล้องเออ present ครับ